เริ่มควันแล้วนะครับ เริ่มมีควันแล้วนะครับ ปัญหาเบรกเนี่ยจะเป็นปัญหาที่แก้ยากมากๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเบรกเสียงดังนะครับ เบรกมีอาการเสียงดังซ่อมที่ไหนก็ไม่หายนะครับ อาจจะเป็นปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องก็ได้นะครับ บางทีมัน สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราคาดไม่ถึงนะครับ มันจะทำให้ ปัญหามันบานไปเยอะมากนะครับ เราจะมาทดสอบนะครับ มีหลายท่านนะครับที่ใช้ สารหล่อลื่นนะครับ ก็คือชุดเบรกมันจะมีชุดสลักคาลิปเปอร์นะครับ เวลามันมีเสียง สลักคาลิปเปอร์ ก็จะมีจารบีนะครับสำหรับใส่ สลักคาลิปเปอร์เนี่ยมันจะเป็นจารบีเฉพาะทางนะครับ บางท่านนะครับ บางท่านบางคนนะครับ ใช้จารบีธรรมดาทั่วไปเกรดแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป เมื่อมันมีความร้อนนะครับจารบีพวกนี้มันจะแข็งนะครับ มันจะแข็งตัวแล้วทำให้ สลักมันติดนะครับ มันติดแน่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเบรกโดยตรงก็คือพวกจารบีแบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบซองๆนะครับ ซองสี ประมาณนี้นะครับ ซองแบบนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบพวก เขาเรียกว่าถ้ามันร้อนแล้วนะครับ มันจะกลับคืนมาเป็นเนื้อจารบีสารหล่อลื่นให้เราใช้งานหรือไม่นะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ก็คือเราจะ บีบ พวกจารบีพวกนี้นะครับ ใส่ในช้อนนะครับ ใส่ช้อนสแตนเลสแล้วไป ตั้งไฟนะครับ คล้ายๆกับไปต้มนะครับ ไปต้มที่อุณหภูมิเตาแก๊สเรานี่แหละนะครับ ให้มันเป็นน้ำนะครับ พอเป็นน้ำปุ๊บ แล้วก็ทิ้งให้เย็นนะครับ ทิ้งให้เย็นแล้วก็มาดูว่ามันจะยังเป็นสารหล่อลื่นอยู่หรือเปล่านะครับ ไปทดลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวนี้ครับ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ เอาใบมาสักเล็กน้อย ตัวนี้ ปริมาณ เท่านี้นะครับ พอๆกัน ใส่ปึ๊บ ทีนี้เราก็จุดไฟนะครับ ที่เตาแก๊ส ใช้เฉพาะวงข้างในแล้วกัน ปึ๊บ สังเกตดูการละลายของมันนะครับ ปิดไฟนะครับ ต้องให้มันเป็นน้ำเป็นน้ำ อย่าให้มันติดไฟ เดี๋ยวมันจะไหม้หมด เดี๋ยวเอาประมาณนี้แล้วกันมันจะช้าเวลานะครับ อันนี้อันแรกนะครับอันนี้อันแรก เดี๋ยวเราจะรอให้มันเย็น เอาไว้นี่ก่อน จะลองอันสีฟ้าๆแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เอาเท่ากันนี่แหละ ลมพัด ตัวนี้มันจะทนความร้อนได้เยอะกว่านะครับ แต่ ดูนะครับ เริ่มควันแล้วนะครับเริ่มมีควันแล้วนะครับ อ้าวไฟดับ ตัวนี้ไม่ละลาย ตัวนี้ไม่ละลายก็ติดไฟเลย ตัวนี้ไม่ละลาย เดี๋ยว เราก็มาเทียบกันแล้วกันนะครับ เอาแค่2อันก่อนเพราะว่าตัวนี้ช้อนเราไม่มันไม่พอ อันนี้ตัวนี้ยัง จากการทดลอง2อันนี้นะครับจะเห็นว่าตัวเนี้ย ละลายนะครับละลายแล้วก็ติดไฟตัวเนี้ย ติดไฟนะครับแต่ไม่ละลายตัวนี้ ร้อนละลายแล้วก็ติดไฟนะครับ สรุปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้เอาไว้เหมือนเดิมแล้วเราจะมาเทียบอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวสีดำกับตัวสี ฟ้าๆเนี่ยมันจะเกรดใกล้เคียงกันนะครับไปล้างช้อนตัวนี้ก่อน ทีนี้เราก็มาทดลองตัวนี้นะครับ เหมือนว่าตัวนี้มันจะละลายนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ละลายครับ เป็นเนื้อสีฟ้า ละลายเร็วด้วย ละลายแป๊บเดียวหมดเลย แล้วก็ติดไฟ ดูทุกคน ละลายเร็วกว่าตัวนี้อีก ละลายเร็วกว่าตัวนี้อีกนะ ดูนะครับ เป็นน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันเย็น ว่ามันจะกลับมาเป็นเนื้อจารบีเหมือนเดิมไหมนะครับ หลังจากที่รอให้เย็นแล้วนะครับ สังเกตดูเนื้อของ ตัวจารบี แทบจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่คือ เนื้อก่อนที่ นี่คือเนื้อก่อนที่เราจะ เอาไปทำ ดูนะครับ สังเกตที่มือ ครับนี่เป็นน้ำ เป็นน้ำแต่อันนี้คือเนื้อที่รอ เอามาอุ่น โอเคนะครับ นี่คือจารบีที่ตามหานะครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วแต่นะครับ ใคร เห็นควรว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็ มองดูจากสถานการณ์แล้วนะครับ ตัวหลอดสีดำๆน่าจะโอเคสุดนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะครับ ระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ ตัวไหนน่าใช้กว่ากันนะครับ สวัสดีครับ